ดูทีมงานบ้านABหมู่ไหนบ้างครับ หมู่สองบอกว่ามารอตั้งแต่บ่าย 2เนี่ย
โต๊ะนี้ไม่ต้องห่วงค่ะเขาร้องแต่เมื่อวาน
ผู้ใดบ่แชร์
นะคะก็สวัสดีทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะคะแอนอรดีค่ะ
ขอให้ บ่มีเนื้อคู่ครับ
ขอบพระคุณนะฮะร้านปาบึงอุบลราชธานีนะฮะที่ให้โอกาสบอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีนะครับมาพบกับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆบ้านทุกๆ
ค่ะ
บรรยากาศร้านข้างเชียบครับ
ตำบล โดยเฉพาะสายหมอสายมวลสายขอเสียงคนมาเตยนะแล้ว
มา
วันนี้ใครที่มากับแฟนบ้างครับยกมือสูงๆครับ คนโสดเสียงดังๆเลยมั้งครับ โอ้โหแสดงว่ามาเที่ยววันนี้หน้าเวทีโสด 100%เลย แต่ว่าอยู่บนเวทีวันนี้ผมมาร้องเพลงกับแฟนครับ
เนี่ยกอดกันล่ะ กอดแล้ว
พอไล่สิ คะ สาวพรข้ามอุบลมาค่ะ
เมื่อวานนี้สาวพรมาครับแล้ววันนี้สาวพรมาถึงอุบลแต่มาเจอบอยศิริชัยแล้วสาวพรโดนลงโทษก็เลย กลับประเทศ
คิดดีไม่ได้เลย อะไรคะ
ลงโทษแบบไหน
ค่ะ
ผมก็ไหว้สาวพร3 ครั้งครับ
ขอโทษขอโทษ
สรุปใครโดนลงโทษครับ
สรุปแล้ว โอเคตามนั้นแหละนะคะก็วันนี้ไม่มีอะไรมาฝากนอกจากความสนุกสนานกับพวกเราอรดีแบนด์นะคะแล้วก็ทีมงานอาจารย์นักดนตรีนักร้องทั้งสี่ค่ะ
ให้ ใจ คนมีเมีย พูดดอกลอยที่ลงมา รอมานานเด้อน้อง เมียเธอเจอกันไหม ถึงบ่เป็นเมียใหญ่
โอ้ยเสาบังตัดเสาทิมกัน
พี่ก็ได้กับน้องเป็นเมียอา
FC อุบลเยอะมากครับตอนนี้เต็มร้านนะครับ
น้อง
คนได้แชร์แล้วขอให้ร่ำให้รวยครับ ขอให้ถูกหวย
คนงาม
ลอตเตอรี่ อ้าว เตรียมตัวเข้าท่าน
ลอยลอยลอย
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ